สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านครับ อ้าววันนี้เดชารถฮ้างจะพามาดู เจ้าคุณปู่ครับ วันนี้ เราเดินทางมารับตัวเจ้าคุณปู่ ที่นะครับอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็ยิงตรงมาตอนนี้อยู่ที่ สุโขทัยนะครับ จอดพักเครื่องนะครับ พักเบรกนะ อ่ะว่างๆเดชามารีวิวให้ดูว่าเจ้าคุณปู่เจ้าน้องใหม่ <coughs> นะครับ ส่วนทรงองค์เอวเขาเป็นยังไงนะครับ นะส่วนทรงองค์เอวเป็นยังไง นะครับหล่อเหลาเอาการขนาดไหนนะครับ คันนี้มาจากอุตรดิตถ์นะครับ อุตรดิตถ์ ปลายทางที่สมุทรปราการนะครับปลายทางสมุทรปราการ เป็นเจ้า Toyota ตาหวานนะครับ hiaec ตาหวานนะคันนี้ตาหวานจดทะเบียนเป็นรถนั่งส่วนบุคคลนะครับผม <coughs> อ่ะมาดูรอบๆกันนะครับ <coughs> สภาพโดยรวมนะครับจากที่มองด้วยสายตาของเดชารถฮ้างก็ เป็นรถเดิมๆนะครับ เป็นรถเดิมๆรถคนแก่ใช้นะครับ <coughs> รถคนแก่ใช้ สภาพแม้แบบบางๆเลยครับพี่น้องเนี่ยฝากระโปรง ขอบกระจกนะครับ ข้างบนนะครับ ชุดแอร์นะครับ พร้อมนะครับคันนี้ แอร์มีนะครับ แต่เดี๋ยวต้องเช็คน้ำยาแอร์นิดนึงนะครับ ผมต้องเช็คน้ำยาแอร์ ลมระบบออกหมดทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมไปเช็คนะครับ ถึงบ้านก่อนนะครับ วันนี้มารีวิวให้ดูก่อน นะครับ ระหว่างการเดินทางนะครับ เดชารถฮ้างมารีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวพวก ล้อพวกยางนี่เดี๋ยวจัดทรงใหม่นะครับ ไม่มีปัญหาไม่ใช่ปัญหา เครื่องดีนะครับ ขับนิ่มนะครับคันนี้ ขับนิ่ม โอ้โห รู้สึกว่าจะโช้คใหม่ด้วยพี่น้อง นี่โช้คหมูโช้คยังใหม่อยู่เลยนะครับ โช้คใหม่ครับ <coughs> โตต้าตัวนี้จะเป็น5รูนะครับ5รู5น็อตนะครับ ขับนี่โอ้โหแบบ นิ่งครับรถขับสบายขับนิ่มนะครับ เจ้าคุณปู่นี่ยังใช้งานได้ดีครับ ยังใช้งานได้ดี เหลี่ยมทรง ส่วนทรงองค์เอวเขายังสวยนะครับ ยังสวยนะ เดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวเดชารถฮ้างเดี๋ยวจัดการนะครับ อ่ะ ดู ผิวเผินไปก่อนนะครับ ครับ บอดี้ยังสวยอยู่ครับ ยังถือว่า สวยมากๆครับ อันนี้รถยังไม่ได้ล้างครับ อ่ะมารีวิวให้ดูก่อนมาดูด้านหน้าครับด้านหน้า นี่ครับ ภาษี66นะครับอันนี้เป็นภาษีเก่า65เดี๋ยว66อยู่ในรถนะครับ เอกสารเล่มทะเบียนนะครับพร้อมโอนนะครับคันนี้ มีกันชนให้เหยียบด้วยเนี่ยแข็งแรงครับอ่ะดูหลังคากัน นี่ครับหลังคา ไม่มีผุครับ สีเดิมนะน่าจะสีเดิมนะพี่น้องนะครับสีเดิม สวยๆกันไปเลยนะครับสวยๆกันไปเลย อันนี้น่าจะเป็นภาษีเก่านะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น ประกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตรวจสภาพนะครับ ถือว่า ครบครับคันนี้ครบได้ครบทุกอย่างนะครับพร้อมใช้นะครับ ตอนนี้ทดสอบจากอุตรดิตถ์ไป สมุทรปราการนะครับ อุตรดิตถ์ไปสมุทรปราการ ก็ถือว่าใช้ระยะทางประมาณ400กว่าโลนะครับ ประมาณ440โลนะฮะประมาณนั้นนะครับ <coughs> เดี๋ยว ดูภายนอกกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวภายในเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะฮะ เดี๋ยวดูอีกทีนึง เบาะครบครับเบาะ1 2 3 9ที่นั่งนะครับเบาะ9ที่นั่งนะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ รู้สึกว่าจะ 2,500 หรือว่า 2,200 เดี๋ยวเดชารถฮ้างเช็คอีกทีนะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับผม สภาพนี่กระจกกันชนนี่ ยังเดิมๆอยู่เลยครับเดิมๆ คิ้วรางกระจกรางน้ำนะครับสวยครับ ผมเติมน้ำมัน ตอนนี้ผมเติมเพิ่มไป700นะครับเต็มถังนะครับ เดี๋ยวเต็มถังเดี๋ยวไปดูว่าถึงสมุทรปราการนี้เขาจะกินน้ำมันไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง สมุทรปราการอุตรดิตถ์นะครับ แค่ปากซอยครับ <laughs> น้องยางรั่วหรือเปล่าครับ <laughs> น้องยางรั่ว <coughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดินทางกัน นะอ่ะสตาร์ทฟังเสียงเครื่องหน่อยเป็นยังไง อ้าว เข็มหมอกเข็มไม้ขึ้นนะครับ เกจความร้อนขึ้นนะครับมีเกจน้ำมันไม่ขึ้นนะครับเกจน้ำมันแล้วก็วัดรอบ ความเร็วไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมไปเช็คอีกทีนึงนะครับ ทีเดียวติดครับ ทีเดียวติดครับ ใสๆไปเลยครับ <coughs> ต้องขอโทษด้วยครับ ใสๆไปเลยคันนี้ นะครับ เสียงอะไรเนาะ น่าจะท่อนะครับน่าจะท่อเสียงท่อ ไม่เป็นไร รถถึงมือเราแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บนะครับไม่ใช่ปัญหาขอให้บอดี้สวยนะครับไม่ผุไม่ลอกไม่ร่อนนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ดีนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับจบ เดี๋ยวเราเก็บทุกอย่างเราเก็บ สวยอยู่แล้วครับรถไปอยู่กับมือ เดชารถฮ้างครับสวยอยู่แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เดชารถฮ้างขอ ท่านผู้ชมลาไปก่อนนะครับนะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับอ่ะคันนี้ยังไม่เปิดราคานะครับ ให้ดูก่อนนะครับ สนใจโทรมานะครับ 0988297767 นะครับ เดี๋ยวเดชารถฮ้างขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ